ถ้ารวงใหญ่เม็ดสวยสีไม่ค่อยดี ลักษณะสีข้าวสีของเปลือกข้าวไม่งาม บางอันต้านทานโรคอย่างดีเลยแต่ว่าผลผลิตต่ำเงี้ย ไม่ค่อยเป็นโรคแต่ว่ารวงเล็ก เม็ดไม่สวยเงี้ยก็มี กว่าจะเอาพันธุ์นั้นมาผสมข้ามกับพันธุ์นี้ให้มันได้พันธุ์ที่มันดีๆออกมาก็ยาก
อืม นี่ดูเวลาที่ตุ๊หล่าง พิจารณาเมล็ดข้าวนะครับ จิบมาดูทีละรวง อย่างพินิจ ซึ่งจะมีชาวนาสักกี่คนที่ ใช้ชีวิต อยู่กับ เรียกว่า หัวใจอยู่กับการทำนา ซึ่งถ้าคนอื่นมาเห็นนี่บางทีบอกว่าเสียเวลา
ต้องเสียเวลาทั้งรำคาญ
รำคาญ
<laughs> รำคาญหูรำคาญตาคนก็มี
เพราะว่าเราพิถีพิถันกับมันมาก
ขนาดผมบางทีผมยังรู้สึกรำคาญเลยเฮ้ยทำไมต้องเลือกนักวะ แต่ถ้าไม่เลือกก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าไม่เลือกถ้ามันมันก็จะเสียหาย
อ่า
ก็เราเองก็จะยิ่งทำงานหนักมากขึ้นในปีต่อไป ถ้าเลือกให้ดีๆตั้งแต่ปีนี้ปีต่อไปก็ทำงานก็ง่ายขึ้น การคัดเลือกก็จะง่ายขึ้น
แล้วมีเหตุผลอะไรไหม ที่ นอกเหนือจากเรื่องความหลากหลายที่ต้องเอ่อคัดพันธุ์เก็บ ไว้พัฒนาพันธุ์หลายสายพันธุ์
เหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ เพื่อว่าวันข้างหน้า คนรุ่นหลังๆจะได้มีตัวอย่างพันธุ์ข้าว ดั้งเดิมให้เห็น อย่างเช่นขนาด ปราสาทหินยิ่งดึกดำบรรพ์มากเขาก็ยังเอาไว้ดูเลย ทำไมพันธุ์ข้าว
<laughs>
ดึกดำบรรพ์จะเอาไว้ดูไม่ได้
อ่า ครับ
มันก็จะเป็นมันเป็นมรดกของบรรพบุรุษ ที่เขาเก็บไว้ให้เรา มรดกทางความมั่นคงทางอาหารด้วย
แล้วเนื่องจากแต่ละสายพันธุ์มันมีลักษณะเด่นด้อยต่างกัน อันนี้ มีผลต่อการ เอาไปผสมทำพันธุ์ใหม่ของเราไหม
มีครับ มีครับบางบางสายพันธุ์อย่างเช่นสายพันธุ์เนี้ย
ครับ
มันอาจจะรวงมันอาจจะเม็ดเม็ดสวย แต่ว่ารวงไม่รวงไม่ดีรวงไม่ยาว หรือรวงยาวหน่อยหนึ่งแต่ว่าความถี่ของเมล็ดไม่ได้
อืม
มันจะมีอีกอยู่หลายสายพันธุ์มากที่ เมล็ดข้าวรวงยาว จับทีแต่เม็ดไม่สวยอย่างนี้ เราก็จะเอาสองสายพันธุ์นั้นมาผสมข้ามสายพันธุ์กันเพื่อสร้างสายพันธุ์ใหม่ที่ มีลักษณะที่ดีขึ้น อาจจะไม่ได้ตามที่เราต้องการเราก็จะทำไปเรื่อยๆจนสุดท้ายมันก็จะได้เอง
อืม ก็คือเพื่อที่จะเอาลักษณะเด่น
ของแต่ละสายพันธุ์
ของแต่ละสายพันธุ์
นี่คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ผม รวบรวมพันธุ์ข้าวพื้นเมืองหลายๆสายพันธุ์มาไว้
ครับ
ทั้งเพื่ออนุรักษ์พันธุ์ไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดู แล้วก็เพื่อสร้างพันธุ์ใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม ผมไม่ได้ยึดติดว่าข้าวพื้นเมืองดีที่สุดดีกว่าพันธุ์ปัจจุบันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่า ทุกๆเวลาที่สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปพันธุ์ข้าวต้องเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนไม่ได้ผมยืนยันว่าไม่ได้ ต้องเปลี่ยนเพราะอะไรเพราะว่า พันธุ์ดั้งเดิมมันจะมีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมดั้งเดิม แต่เมื่อสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนแปลงไปมาก มันต้องสร้างพันธุ์ใหม่ อย่างอย่างเช่นทุกวันนี้แดดมันร้อนมาก เพราะฉะนั้นจะต้องมีข้าวพันธุ์ใหม่ที่ มีความสามารถต้านทานต่อแสงแดดได้มากขึ้นไม่เช่นนั้น
อืม
เกสรข้าวก็จะไหม้ไปก่อน
ครับ
ครับ แต่ณวันหนึ่งถ้าอุณหภูมิโลกมันเย็นลงกว่านี้ ข้าวก็จะต้องปรับปรุงพันธุ์ใหม่ให้มัน เหมาะกับสภาพแวดล้อม ของเขา ซึ่งจริงๆโดยธรรมชาติข้าวก็จะปรับปรุงตัวเองอยู่แล้วแต่คนเราจะมีสักกี่คนที่สังเกตเห็นว่าเออข้าวรวงนี้นะที่จะมันยังมันยังจับ เมล็ดได้เต็มเยอะกว่า ก็ควรจะคัดพันธุ์นี้ไว้คนไม่ค่อยได้ศึกษาตัวนี้ไม่ค่อยได้สังเกต
คือถ้าทำนาแบบไม่ ละเอียดอ่อน ทำนาแบบ ไม่ได้เอา
แบบพอแล้วแล้ว
อ่าแบบพอแล้วแล้ว แบบนั้นก็จะไม่มีทางได้
ก็จะไม่เห็น
ไม่เห็น
ว่าในแปลงนาของเรานี้มีข้าวสักกี่กอที่พัฒนาตัวเองขึ้นมาใหม่
อืมครับ
เพื่อที่จะต้านทานต่อสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไป มีครับ แต่ว่าเราจะเจอไหม มันอยู่ที่ว่าเราขยันเดินดูไหมสมมติว่า วันหนึ่งมีแปดชั่วโมงอยู่ในนากี่ชั่วโมง ถ้าอยู่ในนาอย่างน้อยหกชั่วโมงมีโอกาสที่เห็น ครับแต่ถ้าวันหนึ่งแปดชั่วโมงอยู่นาสักยี่สิบนาทีไม่มีโอกาสได้เห็น นอกจากฟลุกเกินฟลุกจริงๆถึงจะเห็นข้าวกอนั้น รวงนั้น นี่คือการคัดพันธุ์ตามธรรมชาติ ที่ข้าวพัฒนาตัวเอง โดยธรรมชาติของเขา แต่ว่าถ้าเราจะทำขึ้นมาใหม่ก็ทำได้ด้วยการผสมข้ามสายพันธุ์และก็คัดเลือกพันธุ์ที่ มีคุณสมบัติเหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน ครับ
แต่ถ้าเราทำนาแบบเราเห็นเขาเป็นสินค้าอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้
สินค้าธรรมดา
แล้วก็ไม่ได้มี จิตใจที่จะ คัดพันธุ์ที่จะดูแลเรื่อง พัฒนาสายพันธุ์แบบนี้มันก็ ให้ใช้เวลามากเท่าไหร่มันก็
ก็
ก็ไม่ไม่เห็นเหมือนกันนะ
ไม่ค่อยใช้เวลาด้วยซ้ำ
อ่า
ถ้าคิดแค่ว่าจะทำนาเพื่อเอาเงินอย่างเดียว เอาข้าวไปขายอย่างเดียวก็เขาจะไม่ค่อยให้เวลากับนามากซึ่งณวันหนึ่งผมเชื่อว่าถ้าทำนาอย่างนั้นไม่ว่าใครก็ตาม เขาก็จะไม่ได้ทำนาอีก
เพราะ
เพราะนาจะไม่ได้อยู่กับเขา ก็ทำนาเอาเงินกับข้าวเขาจะได้แค่นากับข้าวเขาจะได้แค่เงินกับข้าวแต่เขาจะไม่ได้นาณวันหนึ่งเขาก็จะเสียนาไป
อืม
ครับถ้าเขาไปเจออะไรที่เขาคิดว่ามันดีกว่าทำนาเขาจะขายนา
อืม
เนี่ย
แต่ของตุ๊หล่างนี่ทำนาเพื่อที่จะเอานาไว้ด้วย
ให้มีนาอยู่
ตุ๊หล่างเริ่มคิดหรือว่าเริ่มมีความรู้สึกว่ามันจะต้องให้ความสำคัญเรื่องของ พันธุ์ข้าวจากอะไรตอนไหนเมื่อไหร่
คิดที่จะให้ความสำคัญ
ครับ
ตั้งแต่วันเริ่มที่จะทำ ทำด้วยความคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก และจะต้องทำ เพราะว่าได้เรียนรู้เรื่อง การคุกคามของบรรษัทข้ามชาติของทุนนิยมที่เกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์พืช เราไม่ต้องการที่จะเห็นสังคมอยู่บนความไม่เป็นธรรมเราอยากเห็นสังคมของเราอยู่อย่างความอบอ้อมอารีอยู่อย่างมีความเสมอภาค อยาก
คือเราอยากจะปลดแอกชาวนาว่าอย่างนั้นเถอะแต่ว่าวิธีการหนึ่งของเราก็คือว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องไป
ใช่
เดินขบวน
ใช่
แต่มันสามารถที่จะมาทำโดยการ
โดยมือของเรา ครับเมื่อก่อนผมคิดว่ามันมันต้องต้องไปเดินขบวนต้องไปชุมนุมต้องไปสัมมนา
ครับ
ต้อง ต้องเข้าสู่กระบวนการที่มันเป็นวิชาการเพื่อที่จะเอาสิ่งนั้นเข้าไปกดดันเข้าไปต่อต้านความไม่เป็นธรรมแต่พอทำไปทำมา
มีแต่ไปก็ไปบ่ได้เฮ็ดบาดนี้
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ผมก็เริ่มคิดว่ามัน มันไม่รอดถ้าทำอย่างนั้นนะ
ครับ
เจ็บก็เจ็บ แต่เปลี่ยนแปลงชาวนาไม่ได้ ไปเปลี่ยนแปลงระระดับหัวของการบริหารอาจถึงแม้จะทำได้แต่ถ้า ระดับชาวบ้านยังไม่เปลี่ยนนี่สุดท้าย
แก้กฎหมาย
สสซื้อเสียงชาวบ้านก็เลือกเขาเหมือนเดิมมันมันก็เลยสร้างความรู้สึกว่า เราหันมาพัฒนาพื้นที่ดีกว่า พัฒนางานของเกษตรกรรมของเราจริงๆดีกว่า
คือมาเปลี่ยนที่ตัวเรานี่แหละซึ่งเป็นเหตุปัจจัยที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้ดีที่สุด
ครับ ใช่
มาเปลี่ยนที่ตัวเราเลย
ก็เลยคืนมาสู่การพัฒนาเมล็ดพันธุ์
อืม ครับ ความสุขในชีวิต ของการเป็นชาวนาของตุ๊หล่าง
ความสุขในการเป็นชาวนา
อยู่ที่ อืมอยู่ที่อยู่ที่อะไร อยู่ที่ไหน
มันมันอยู่ที่ความชอบของผมด้วยมั้ง ผมชอบที่จะใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ การเป็นชาวนาเป็นอาชีพที่ได้อยู่ใกล้ธรรมชาติมากที่สุด แล้วก็ยิ่งเป็นชาวนาที่พัฒนาการพึ่งพาตนเอง ให้ได้มากที่สุดไม่ได้หมายความว่าไม่พึ่งพาคนอื่นนะ แต่ว่าพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด ไม่ยอมให้อำนาจเงินมากำหนดชีวิตตัวเองให้ได้ ชาวนาคนนั้นก็จะเป็นคนที่มีอิสรภาพมากขึ้น เขาจะมีความสุขอยู่กับการได้ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ไม่ต้อง ดิ้นรนแต่ก็ไม่ต้องเกียจคร้าน